iPhone สแกนใบหน้า Face ID ไม่ค่อยติด แก้ไงดี สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้กับไฟเช่นเคยค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ เราจะพูดถึงปัญหาหาก iPhone ค่ะ สแกนใบหน้า Face ID ไม่ค่อยติดจะแก้อย่างไรกันดีค่ะ iPhone สแกนใบหน้าไม่ค่อยติดจะแก้อย่างไรดี ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าผู้ที่ใช้งาน iPhone ค่ะ ตั้งแต่ iPhone X ขึ้นไปนะคะ อาจจะเคยพบเจอปัญหาเกี่ยวกับการสแกนใบหน้ากันอยู่บ้างค่ะ เช่น สแกนใบหน้าด้วย Face ID นะคะ ไม่ค่อยติดค่ะ จนบางครั้งนะคะ จะต้องทำการสแกนใบหน้าอยู่หลายครั้ง ถึงจะสามารถสแกนใบหน้าได้นั่นเองค่ะ ดังนั้นค่ะ หากผู้ที่ใช้งาน iPhone นะคะ พบเจอปัญหาเกี่ยวกับการสแกนหน้าด้วย Face ID ไม่ค่อยติดเนี่ย ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ได้บนการตั้งค่าบน iPhone นั่นเองค่ะ โดยเข้าไปที่การตั้งค่านะคะ และทำการปิดใช้งานต้องตั้งใจมองเพื่อใช้ Face ID นั่นเองค่ะ เพราะหากเรานะคะทำการปิดฟีเจอร์นี้แล้วค่ะ เพียงแค่เรานะคะยก iPhone ขึ้นมาค่ะ เราก็จะสามารถสแกนใบหน้าได้อย่างง่ายๆค่ะ และยังแถมรวดเร็วมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ โดยผู้ที่ใช้งาน iPhone นะคะ ไม่ต้องจ้องที่หน้าจอ iPhone นั่นเองค่ะ และวิธีแก้ไขนะคะ หาก iPhone ค่ะ สแกนใบหน้าไม่ค่อยติดนะคะ ก็สามารถทำได้ง่ายตามนี้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ ให้เรานะคะเข้าไปที่การตั้งค่า iPhone ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเลือกไปที่ Face ID และรหัสผ่านค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ให้เราค่ะกรอกรหัสผ่านของ iPhone ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะทำการปิดสวิตช์ต้องตั้งใจมองเพื่อใช้ Face ID ได้เลยค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นวิธีการแก้ไขปัญหานะคะ หาก iPhone ค่ะ สแกนใบหน้าไม่ค่อยติดนั่นเองค่ะ หากชอบทริคดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตาม How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้ ได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน bugaboo dot T V ได้เหมือนเดิมค่ะ